สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคน มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอบึงบูรนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่ก่อนจะเข้าอำเภอบึงบูรเราก็จะเจอวัดแห่งนี้นะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ทางขวามือนะครับ เป็นทาง
โค้งเลยเนาะ
ใช่ครับ เป็นทางโค้งที่นี่เรียกว่าวัดกู่สมบูรณ์นะครับ
กู่สมบูรณ์
ครับผม
ส่วนมากคนจะไม่ค่อยรู้นะครับ ว่ามีวัดอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมก็เลยมาแนะนำสองคนเราก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก่อนที่เราจะไปเข้าวัดจะไปดูวัดศรีบึงบูรพ์หรืออำเภอบึงบูรพ์นะครับ
ส่วนวัดแห่งนี้ความสำคัญก็คือที่นี่จะมีกู่สมบูรณ์นะครับ เป็นแหล่งโบราณสถานนะครับของอำเภอบึงบูรเอง เพราะว่าแหล่งโบราณสถานนี้เป็น สถานที่โบราณ สมัยเป็นศิลปะแล้วกันศิลปะของโบราณที่เขาเรียกว่าสมัยศิลปะปาปวนนะครับ ก็จะมีองค์พระปราง สามยอดอยู่ในฐานเดียวกันนะครับ ที่นี่เป็นที่โบราณนะครับ ผมเป็นศิลปะอย่างที่พูดมานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราจะพาไปดูความสวยงามเบื้องต้น ครับ ข้างหน้าก็คือตัวปราสาทนะครับ ตัวปราสาทก็จะ ทำด้วยหินศิลาแรงนะครับ หินศิลาแดง เราจะเห็นว่า จะมีพระปราง สามยอดนะครับ พระปรางสามยอดก็ ตรงกลางก็จะเป็น ปางประธานซ้ายขวานะครับแต่ตั้งอยู่ในฐานเดียวกันนะครับ ที่เห็นเป็นอิฐนี้ก็ อิฐเล็กๆก็น่าจะเขาน่าจะ
เราจะเห็น
บูรณะข้างในนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับแต่เดิมมันแต่เดิมไม่มีนะครับเขา เอามาตั้งไว้นะครับ แต่เดิมจะเป็นศิวลึงนะครับของพระศิวะนะครับ เขาสร้างเนี่ยก็เพื่อถวาย แด่เทพองค์สามองค์เขาเรียกว่าตรีมูรตินะครับ จะเป็นพระอิศวรพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์ยังไงเดี๋ยวเราดูรอบๆ ครับ อีกอย่างหนึ่งของวัดแห่งนี้ก็คือมี ศาลาวัดเป็นรูปเรือนะครับ รูปเราจะเห็นว่า เขาจะสร้างเป็นรูปเรือแล้วก็ข้างล่างก็จะมีน้ำนะครับผมก็จะมี ข้างบน เป็นยอด รูปดอกบัวนะครับ
คือศาลานี้จะสร้างเป็นลูกเรือเลยนะครับ
ส่วน ครับผมเป็นรูป
สร้างอยู่กลางสระ
ครับ
สร้างอยู่กลางสระ
ที่นี่
รอบๆนี้เลย
ครับบริเวณขนาดใหญ่มากครับก็ตัวลำเรือก็ใหญ่มากข้างในก็จะมีพระประธานพระอะไร
ใช่สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้นะครับนะ
ได้ใช่ครับสามารถเข้าไปกราบไหว้ได้ ถ้าใครสนใจอยากจะมาถ่าย
มาชมได้
รูปเช็คอิน นะครับชอบ ประวัติศาสตร์หรือโบราณสถานอยากทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาที่นี่ได้ก่อนที่จะเข้าไปวัดศรีบึงบูรก็แวะที่นี่ได้นะครับ
ใช่ครับแวะที่นี่ได้เพราะว่าที่นี่ก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่เงียบสงบดีนะครับสามารถมาถ่ายรูปมาไหว้พระมาชมอะไรต่างๆวิวธรรมชาติสวยงามนะครับผม
และอีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ว่าที่นี่เรามีสถานที่โบราณสถานให้ศึกษา
โบราณสถาน
ด้วยนะครับผมถ้าเผื่อใครอยากค้นข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปในเว็บของอำเภอได้เลยใช่ไหมครับมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพที่สวยกันแล้วกันนะครับผม 3 นาทีพอ เขาออกลูกหนึ่ง3 ลูกเลื่อนเลื่อนเลื่อนอะไรแบบ มาจากบนสูงเลยไหลลงมา